Bangkok Radio Network 107.75.
อยู่กับตัวเองซ้ำๆอีกหนึ่งครั้ง อยู่กับความหลัง ช้ำๆอีกหนึ่งที อยู่กับค่ำคืนเงาเงา มาทั้งปี และในคืนนี้ รำรอ ใครสักคน
กี่คืนที่ต้องอดทน กับความเหงาที่คอยเข้ามาทำร้ายใจ โลกมันไม่เคยสดใส ถ้าหากใจยังถูกทำร้ายอยู่อย่างนี้ ถ้าหากคืนที่มันเหน็บหนาวมีใครสักคนเข้ามาคอยเยียวยาและคอยดูแลรักษาหัวใจปล่อยความเหงาไป พร้อมความช้ำในวันเก่า และฉันขอเพียงใครสักคนที่จะเดินผ่านเข้ามาเพื่อเปลี่ยนวันเวลาที่มันเดินไม่ผ่านฉันไปและในคืนนี้ ฉันยังเจ็บปวดหัวใจ
นี่เราต้อนรับคุณผู้ฟังกันที่เสาไฟฟ้าจากเยื้อง Gentleman นะคะ และนานาจะบอกว่าตอนนี้เขาอยู่กับเราที่นี่แล้วด้วยนะคะ ทักทายแล้วก็สวัสดีทุกท่านค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะอาโบกมือทักทายทาง Facebook Live หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้แต่ละท่านแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ
ครับ เบียร์ครับ
พี่เบียร์ <laughs> ค่ะ
น้องนำครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะลูกกระจอกของพี่เบียร์ค่ะชื่อลูกตาลค่ะ
ลูกตาลค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะแล้วก็ปุ๋ยค่ะ
ค่ะ ปุ๋ยนี่เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่มาร่วมงานเป็นครั้งแรก
ใช่ ใช่ค่ะ
กับพี่เบียร์ด้วยนะคะ ต้องถามพี่เบียร์ก่อนเลยว่า เอ๊ะที่มาที่ไปของ Gentleman เนี่ย มาได้ยังไงแล้วคืออะไรครับพี่
ก็ เยื้อง Gentleman ก็ทำมา10กำลังจะเข้า10 ปีแล้ว
ค่ะ
ธันวานี้ครับ ก็แบบเรียนรู้กับการทำเพลงมาสักระยะหนึ่งก็
อืม
อัลบั้มนี้ก็เลยเหมือนคิดว่าอยากจะเปลี่ยนการทำงานของตัวเองใหม่
ค่ะ
ก็เลยชวน สองสาวมาช่วยแบบคอรัสแล้วก็ร้องนำเหมือนให้มันในอัลบั้มมันมีสีสันมากขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ
Gentle Woman
ก็
<laughs>
ใช่ <laughs> ก็เลยแบบ
นิวนิวนิวเยื้อง Gentle
เหมือนแบบ ก็เลยเหมือนเปลี่ยนจังหวะต้องการเปลี่ยนชื่อวงด้วยก็เหมือนแบบ
ค่ะ
Y Gentleman มันก็เล่นคำได้หลายหลายแบบก็เลยเป็น
อ่าค่ะ
Y แบบเอ๊ะทำไม
ค่ะเอาแล้วอย่างนี้ไม่กลัวแบบว่าสไตล์เราจะหายหรือเพราะว่าของเก่าอย่างเสาไฟฟ้าอย่างเพลงที่ถูกทิ้งอย่างเงี้ยก็ชัดเจนในความเป็น
ก็เป็นผู้หญิงด้วยก็ได้
Young Gentleman
ก็
ก็
ยังอยู่ค่ะ <laughs> ยังอยู่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่ก็คิดว่าแบบผมเขียนเพลงก็น่าจะเหมือนแบบ
อ่าฮะ คือตรงนี้ก็เป็น signature ของเราอยู่แล
อะไรประมาณนั้นนะฮะก็เหมือนเพิ่ม
้ว นะคือเราก็คือเราแต่ว่าเราเพิ่มสีสัน
ใช่ใช่ครับ
คือหนึ่งในสีสันที่แหมวันนี้นานาจะต้องบอกว่าเสียดายมากๆเลยพี่แจ็คฝากไว้นะบอกว่านานาเคี้ยวกรุบเคี้ยวกรุบกับเรียวตะวันนี้ไปไหนอะคะ
ติด
ภารกิจ
ติด
ภารกิจ
ฉุกเฉินค่ะตอนแรกจะ
ภารกิจ
ฉุกเฉิน
ตามมาตอนเช้านะคะก็ฉุกเฉินเลย
ค่ะ นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันเหมือนกันนะคะสำหรับเรียวตะค่ะเดี๋ยวจะได้พูดถึงใน
ครับ
part ของการร่วมงานของเรียวตะนะคะ
ครับ
พี่เบียร์จริงๆแล้วสไตล์เพลงของ Y Gentleman เนี่ยยังชัดเจนในความเป็นโซลป่ะคะหรือว่ามีปรับเปลี่ยนอะไรเข้ามาบ้าง
ก็ยังชัดเจนเป็นโซลเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
แล้วก็ด้วยเอกลักษณ์ของวงเราก็คือพวกลายเครื่องเป่าลาย brass section ก็ยังอยู่
ยังอยู่เนาะ
ในอัลบั้มนี้แต่ว่า เราก็อาจจะเหมือนร่วมสมัยมากขึ้น
ค่ะ
ก็อัลบั้มนี้ก็จะอาจจะแบบเหมือนมีพวก sound พวกอิเล็กทรอนิกส์อะไรเข้าไปใส่
ค่ะ
เหมือนพยายามทำให้ความโบราณของเราไปร่วมสมัยอะไรเงี้ย
ก็ไม่โบนะจะว่าไปก็คือเราเรียกว่าคลาสสิกกันละกัน original
ทวิภพ
ก็จะมีเพลงที่ได้รับความนิยมนะคะอย่างสักครู่นี้เนี่ยที่เปิดไปอะเนาะไม่ว่าจะเป็นเสาไฟฟ้าอันนี้เพลงโปรดพี่แจ็คค่ะบอกเลยนะแล้วก็ยังมีอีกหลายเพลงนะคะที่เราได้คุ้นๆกันอยู่วันนี้กลับมาแน่นอนค่ะว่ามีสองสาวมาร่วมแจมกันด้วยพร้อมกับซิงเกิลใหม่นั่นก็คือแค่ยิ้มนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ
เพลงนี้ถามก่อนว่าใครเป็นคนแต่งเนื้อร้องทำนองคะพี่
พี่เบียร์ค่ะ
พี่เบียร์เลยค่ะ
ครับ
เป็นเพลงที่มีจุดเกาะเกี่ยวของเราทุกคนอยู่ร่วมกันทุกคนที่เป็นสมาชิกรวมตัวกันใหม่ก็จะมีพี่เบียร์แต่ง
มาได้ยังไงเพลงนี้ได้ inspire มาจากไหนคะพี่เบียร์
ก็ ลูกตาลครับ ตั้งแต่แบบคือลูกตาลเป็นเพื่อนสนิทคุณปุ๋ยแล้วก็เหมือน
ค่ะ
พอเริ่มรู้จักก็เริ่มคิดว่าถึงแบบ
ก็เริ่มคิดว่าไม่ควรรู้จักเลย
เออ
<laughs> เดี๋ยวก่อนไปรู้จักกันได้ที่ไหนอย่างนี้ดีกว่า
นี่เลยครับนี่เลยครับ
ร้านเหมือนกันค่ะร้านปุ๋ย
ค่ะ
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 ก็พี่เบียร์เล่นที่ร้านค่ะ
ค่ะ
ร้านชื่อ
ชื่อร้านหลงเตียนค่ะอยู่ตรงท่าเตียนนะคะ
อ่าฮะ
วิววัดอรุณเลยค่ะ
ค่ะ
ขายของนิดนึง
ขายของนิดนึง
ก็พี่เบียร์ไปเล่นเสร็จแล้วแบบ ก็จะมีทุกครั้งที่พี่เบียร์ไปเล่นเนี่ยก็จะมีปุ๋ยอยู่ตรงแคชเชียร์
ค่ะ
ก็จะร้องคลอคลอ
ซึ่งอยู่หลังเวที
หลังเวทีก็จะร้องคลอคลอไปด้วยแบบเหมือนแบบสนุกสนุกอะไรเงี้ยค่ะลูกตาลก็จะนั่งเชียร์อยู่แถวๆนั้นก็จะร้อง
อ่าฮะ ค่ะ
เด็กเชียร์เบียร์
เออ
เชียร์พี่เบียร์
เชียร์พี่เบีย
อ๋
<laughs> อ่า
ร์เออ
อ
ก็จะนั่งร้องแบบคอรัสไปด้วยด้วยความที่แบบ ลูกตาลมี inner ในความเป็นคอรัสอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อือหือ
เออเสร็จแล้วพี่เบียร์ก็จะเหมือนแบบว่าเสียงมาจากไหนเสียงมาจากไหนหันมาเจอสองคนนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะนั่งอยู่บนไหล่ซ้ายขวา
อ๋อโอเค
ค่ะ
งึมงำเสียงลอยลอย
<laughs> พี่เบียร์เอาอย่างนี้คือพี่เบียร์ได้ยินเสียงสองสาวแล้วเนี่ยในใจเนี่ยคือแบบคิดอะไร
ก็เลยกลายเป็นทีมนี้
อยากจะ
คือตอนแรกอะมันเหมือนว่า เราพยายาม ไปเห็นช่วงเนี้ยพวกศิลปินที่เราชอบเหมือนพวกศิลปินพวกฝั่งอเมริกาเงี้ย
ค่ะ อ่าฮะ
เขาให้ความสำคัญกับคอรัส
ค่ะ
ผมก็เลยมานั่งคิดว่าเฮ้ยอัลบั้ม3เราอยากให้ความสำคัญกับคอรัสมาก
ค่ะ
แล้วตอนนั้นก็คิดในใจว่าจะหาคอรัส คิดแค่เนี้ยเหมือนว่ายังไม่คิดว่าจะให้มาร้องเพลงอะไรด้วยคิดว่าจะหาแค่คอรัสแบบเราอยากได้แบบเสียงร้องเราแล้วก็มีคอรัสสวยๆอยู่ข้างหลัง
อือหือ ค่ะ ค่ะ
สวยสวยอ่ะ
แบบ
อ่านอกจากเสียง
เสียงเสียง
เสีย
แล้วก็อันนี้หน้าตารวมด้วยไหมคะ
รีบรีบดีใจ
<laughs> อ่ะ
ก็เลยแบบ ก็ชวนเขามาคอรัสแต่ว่าก็
ค่ะ ชวนอยู่นานไหมคะพี่
ก็ชวนไปเขาก็
ชวนอยู่นานไหม
2 วินาที
สอง
อ๋อไม่มีเล่นตัวไม่มีใดๆคือมาเลยตัดสินใจไวเลยชวนอยู่นานไหมคะ
ก็ ชวนคุณปุ๋ยก่อน
ค่ะ
แล้วก็เพิ่งรู้ว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทกัน
อือหือ
อะไรเงี้ยก็เลยแบบผ่านกันมา
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้นครับ
ค่ะอ่ะย้อนกลับไปที่เนื้อหาแล้วก็ความหมายของเพลงตอนที่ชวนแล้วจีบติดแล้วคือได้เพลงมาหรือยังได้เนื้อหาของเพลงมาหรือยังสำหรับแค่
ค่ะ
ยังครับ
ยิ้มยัง
ยังฮะ
อ่ะก็เลยได้สองสาวนอกจากจะมาช่วยคอรัสแล้วแล้วก็เป็นในเรื่องของ inspire ในการเขียนเนื้อเพลงด้วยนะคะแค่ยิ้มพูดถึงอะไรคะพี่
แค่ยิ้มพูดถึง character ของลูกตาลครับ
ค่ะ
ว่าแบบ
ยังยิ้มไม่หยุดเลยนะตั้งแต่มาเนี่ย
คือยิ้มคือเขาแบบ สนุกสนานแบบสร้างเสียงหัวเราะ
<laughs> อ๋อ
เวลาแบบอยู่ด้วยกันเสมออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าคุยจริงๆก็เขาก็จะมีเรื่องที่
ค่ะ
เครียดอยู่คือผมว่ามันเป็นธรรมชาติมนุษย์ทุกคน
เอ้า ดูไม่ออกเลยนะคะเนี่ยว่าเครียดตอนนี้ก็เครียดอยู่นะ
ก็เลยได้มาเป็นเพลงนี้ฮะต้องให้เขา
<laughs> ค่ะ
เล่า
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วเหมือนมนุษย์ปกติค่ะก็เป็นคนที่แบบก็เครียดเจอเรื่องราวอะไรมากมายในชีวิตมันเหมือนกันทุกคน
ค่ะ โอ้มันเลี่ยงไม่ได้อะ
อืม
ใช่
เนาะ
ใช่ใช่
โดยเฉพาะในช่วงอย่างช่วงเวลาที่เศรษฐกิจแย่ๆโควิดงุ่นงี้งี้งั้นทุกคนก็เจอเหมือนกันหมด
ค่ะ ค่ะ
ใช่เพียงแต่ว่าตันจะติดนิสัยคือตันเคยเป็น AF2
ค่ะ
ค่ะก็คือจะติดนิสัยจาก AF ว่าเวลาออกมาเจอผู้คนน่ะเขาอยากมาเจอเราแล้วยิ้มอ่ะ
อือหือ
เขาอยากมาแบ่งปันความสุขกับเรา
ค่ะ
ดังนั้นแม้เราจะเศร้าจากที่ไหนมาแต่ถ้าเกิด on stage ปุ๊บก็จะยิ้มได้ซึ่งไม่ใช่ไม่ได้
อื มน่ารักอะ
fake นะไม่ได้แบบบางทีก็ยิ้มแห้ง
ค่ะ แต่ก็ขอยิ้มไว้ก่อน
สารภาพ ใช่แต่อย่างน้อยมันก็แบบไม่ใช่ว่าเราแบบไปแบบ อาละวาดใส่ใครวีนเหวี่ยงหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็
ถ้าอย่างนั้น คุณรู้ไว้ว่าเราคือ
ทุกคนก็อยาก
เออ
เพื่อนกันเออ
เราก็ยิ้มแห้งๆสวนกันก็ดีกว่าเราแบบ
ใช่
หน้าบึ้งเออเออบวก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 
ตะโกนว่ากันเออใช่ ใช่
mindset เราเป็นแบบนั้น
เออ แล้วก็จะเป็นเนี่ย สวัสดีค่ะ
อ่าฮะอ่ะแล้วมาใน part ของเสียงร้องบ้างตรงนี้ปุ๋ยรับหน้าที่ยังไงบ้างคะต้องดีไซน์เองไหมใน
ค่ะ เออ
part ของการร้อง
ก็ พี่เบียร์เขาต้องการเสียงแบบ อะไรนะ
ตัวแทนของสาวกรุงเทพ
ตัว ตัว
<laughs> ยังไงหรอเดี๋ยวพี่เบียร์ช่วยขยายความตรงนี้ก่อน
อันนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันค่ะว่าทำไมถึงเป็นตัวแทนของสาวกรุงเทพได้แต่
อ่าฮะ
เพราะว่าความเป็นจริงนางอยู่พุทธมณฑล
ว่าก็
อ
ใช่ค่ะชา
<laughs> เกือบนครปฐม
ืม
นเมืองมากเลยก็ ไอเดียของเพลงนี้ก็คือเหมือนแบบร้องให้ใสๆป่ะ
ร้องให้
ใช่ใช่
ร้อง
ใสๆค่ะ
ประมาณนั้นนะคะเหมือนแบบจริงใจจริงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะแต่เราว่าฟังแล้วมันเหมือนเป็นเพลงที่ให้กำลังใจอะนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะเป็นในลักษณะนั้นยกเว้นตอนท่อนแรปของเรียวตะเขาอะค่ะเขาพูดถึงอะไรคะ
ก็เนื้อหาประมาณเดียวกันเลยค่ะของ
ใช่
ค่ะ
เรียวตะเขาก็จะแต่งจาก
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะแต่งจากประสบการณ์ตัวเอง
จะ ใช่ใช่
อ่าฮะ
ในช่วงโควิดอะไรเงี้ยค่ะว่า
ในคอนเซปต์เดียวกัน
ค่ะ
เนี่ยเขาก็เจอเรื่องที่แบบ
แย่เหมือนกัน
สถานการณ์ที่ไม่ดีมาเขาจะ
อืม
เขา เจออะโอเขาเรียกอะไรนะ คุณยาย
คุณยาคุณย่า
คุณย่าเขาเสียแต่
ค่ะ
ที่
ค่ะ
ว่าเขาก็ไปไม่ได้
ญี่ปุ่น
อ๋อฮะ
เขาก็เสียใจอะไรเงี้ยแต่ว่าชีวิตก็ต้องเดินต่อไปทุกคนก็ต้องแบบยิ้มให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
อ๋อค่ะ
ใช่คือเขาจะอารมณ์เขาจะพูดเหมือนกับว่า
ค่ะ
อืม
เออช่วงเนี้ยทุกอย่างเศรษฐกิจไม่ดีชีวิตไม่ดีนะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
ไม่ใช่อยู่เจอคนเดียวทุกๆคน
อ๋อฮะ
ทุกคนก็เจอ
เจอเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ดังนั้นก็ ไม่เป็นไรให้กำลังใจกันยิ้มสู้ไปด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อือหือ ค่ะโอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะนี่คือเป็นแปลเป็นไทยเรียบร้อยแล้วเพราะว่าถ้าให้เรียวตะบอกเองเนี่ยเราจะงงในงงเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ชี้ฮอชี้ฮอ <laughs> เราจะแบบว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ทุกคนทุกคนก็
<laughs> แล้วทำไม
เหมือนกันทุกคน
อ๋อเหมือนมาเองเลยอ่ะ
เออเออ
<laughs> แล้วก็
เออเร็ว
อ๋อ
สู้ๆ
ค่ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับว่าใน MV เดียวตะไปนอนกลิ้งกลิ้งอยู่บนที่นอนอ่ะตรงนั้นถ่ายทอดได้เห็นถึงอะไรอะคะพี่เบียร์ไปนอนกลิ้งกลิ้งอยู่ใน
คือ
MV น่ะ
ต้อง
ไอเดีย MV ตัวนี้นะคะมาจากทีม
ค่ะ
ค่ะ
มึนโปรดักชันค่ะ
อ๋อฮะ
ค่ะ
ผู้กำกับชื่อคุณโยธานะคะ
ค่ะ
ก็
โยตะ
โย
โยธาไม่ใช่โยตะเออก็
เอาเหรอ
เขาต้องการจะสื่อว่า ไม่ว่าเรา จะเจอเรื่องร้ายๆมาเนี่ย
อืม
แต่ว่าเขาก็ยังอยากที่จะให้ พอ
ออกไปข้างนอก
พอออกไปข้างนอกพอใส่ชุดหมีเนี่ยออกไปสร้างรอยยิ้มให้กับคน
สร้างรอยยิ้ม
ค่ะ
แค่ออกไปสร้างรอยยิ้มให้กับคนเนี่ยกลับมาเขาก็แบบถึงแม้จะเหนื่อยก็รู้สึก
ก็รู้สึกดี
ดีละ
อืม
ที่ทำให้เกิดรอยยิ้มให้ทำให้คนมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะเออแต่เขาก็ทำให้ทุกคนมีความสุขได้จริงๆอะนะทั้งตัวของเขาเองแล้วก็การแสดงใน
จริง
MV ด้วยก็ทำออกมาได้น่ารักนะคะใครเข้าไปดูแล้วก็รู้สึกว่าเอ็นดูน้องน่ะ <laughs>
ค่ะ เอ็นด
เอ็นดูนาง นะคะอ่ะ
ซึ่งภาพข้างนอกนั้นก็คือแบบถ่ายของจริงหมดเลยนะคะ
ค่ะ
เออ
ภาพสวย MV สวยคุณผู้ฟังลอง search เลยตอนนี้นะคะแค่ยิ้มเยื้อง Gentleman ค่ะนานาว่าจะถามเองทำไมต้องเยื้องด้วยอ่ะแนวตั้งแนวนอนแนวทะแยงอะไรอย่างนี้ได้ไหมทำไมต้องเยื้อง
เบ้เจน t l e แมน
ก็ไม่ตรงนะครับ <laughs> ใช่
<laughs>
ได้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 
ขอบคุณขอบคุณในคำตอบค่ะแม่นะคะ
จริงๆแล้วคือแบบว่าถ้าเท่าที่เคยคุยกับพี่เบียร์นะคะพี่แบบว่าแบบเหมือนเราไม่ปิดกั้นอ่ะเราไม่ตัดสิน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อะไรคือเรารับฟังกันและกันบางอย่างไม่ได้จำเป็นต้องแบบหูตรงเสมอไปแล้วคิดว่าตัวเองถูก
อืม ค่ะ ชอบจังเลย ไม่ตัดสินชอบคำนี้อืมค่ะ
เออใช่ป่ะเราไม่ต้องตัดสินไงเราจะแบบคำว่า Y Gentleman อย่างเงี้ยจากเยื้องเปลี่ยนมาเป็น Y ใครจะตีความยังไงก็แล้วแต
ค่ะ อ่าแล้วแต่อยู่เลย
่ แล้วแต่อันนี้จะเป็น Y แบบทำไมแบบว่าภาษาอังกฤษ
อือหือ
Y ก็ได้หรือลูกตาลจะเป็นแบบ
ค่ะ
Y แบบแก้ว Y กลิ้ง
อ่า งั้นนานาขอเป็นสายวายได้ไหมเออ
ก็ได้
ได้อ่าได้
สายวายสายวาย
ได้ค่ะ
ได้เหมือนกันค่ะ
เรียวเต๋าก็เล่นหนังแบบมีเล่นละครแบบสายวายอยู่เออ
เออ สายวายเหมือนกันใช่ไหมมีน่าล่ะเออนี่คือความน่ารักนะคะของสมาชิกในวง
มีอยู่มีอยู่
Y Gentleman พร้อมกับซิงเกิลใหม่ด้วยนะคะแค่ยิ้ม featuring กันกับเรียวตะค่ะอ่ะฝากผลงานกันนิดนึงช่วงนี้เดี๋ยวรู้สึกว่าคอนเสิร์ตนี่ขึ้นบ่อยแล้วช่วงเนี้ยไปไหนกันมาบ้างแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
แหม
กำลัง
กำลั
กำลังนะคะ
งอยู่ในช่วง
เดี๋ยวจะ
ที่ปลายปีจะมีพวก
อ๋อ
คอนเสิร์ต festival
พวกประมาณนี้ก็จะได้ขึ้นคอนเสิร์ตกันด้วยนะคะ
ต่าง
ใช่
อ่ะ
ใช่
ค่ะ
ฝากผลงานกันนิด
ค่ะ
ฝากผลงานค่ะก็ฝากเผื่อเรียวตะด้วยเลยแล้วกันแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะพบเจอเรียวตะนะคะสามารถไปดูการแสดงสดของพวกเรา
นึง ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะได้ที่
ที่ไหนดี
Cat
ได้
อ่
Festival
ใช่ไหม
าได้เลยได้เลยค่ะ
<laughs> ได้ไหมคะได้ไหมคะ
Cat Expo ค่ะ
Cat
ค่ะ
วันที่ 22นะคะเวที3ค่ะ
ใช่
ค่ะเราจะบอกว่าได้ขึ้นเวทีนี้นี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะจ๊ะ ค่ะตามไปฟังกันค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะเจอเรียวตะแน่นอนค่ะ
ค่ะแล้วช่องทางอื่นมีไหมคะออนไลน์ YouTube Channel มีไหมคะ
ๆเยอะอยู่ว่ะ
YouTube Channel
ก็ YouTube Channel ชื่อเยื้อง
<laughs>
Gentleman ค่ะ
ค่ะ
ส่วน Facebook ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น Y Gentleman เรียบร้อยแล้ว
วายใช่ ค่ะ
ค่ะ
ก็เข้าไปดูภาพความน่ารักได้นะคะก็จะมีแบบว่าเรียวตาคอยทักทายอยู่ที่หน้าเพจด้วยอันนี้เข้าไปส่องมาแล้วน้องน่ารักละมุน
ใช่ค่ะ ค่ะพูดคุยกับพวกเราได้ด้วยนะ
ละมุน
ละมุน
ก็พูดคุยกันในบล็อกแชท
ละมุน กุบกิบแบบสวัสดีครับทุกคน
ละมุน
ฟังไม่ค่อยออก
<laughs> ชอบคำนี้
หรือง่ายๆนี่บอกมาเลยที่นี่เดี๋ยวเราจัดให้นะคะอ่ะพี่เบียร์ค่ะฝากหน่อยค่ะ
ค่ะ
ก็ฝากอัลบั้ม3ด้วยครับอัลบั้ม3นี้ก็ใช้ชื่อว่าประกรณ์ชื่อจริงผมเองก็
ค่ะ
อัลบั้ม เนื้อหาส่วนใหญ่ก็เขียนจากชีวิตตัวผม
อือหือ
แล้วก็เปลี่ยนระบบการทำงานใหม่ครับแล้วก็มาแบบเต็มอัลบั้ม11เพลง
ค่ะ ว้าว
อืม
ก็ฝากไว้ด้วยครับ
คุ้มเลย
คุ้มแล้วคุ้ม
<laughs>
<laughs> ทำสวนกระแสมากครับคือช่วงนี้เขาทำเป็น
ค่ะ
EP เดี๋ยวผมก็ตั้งใจว่าทำอัลบั้มเต็มดีกว่า
เอ๊ะหรือว่าช่วงโควิดพี่ก็เลยได้มาหลายเพลงเลย
หลายเพลงครับ
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเลยส่วนหนึ่ง
นั่นไงนั่นไง
<laughs> หลายเพลงครับหลายเพลงมากก็ฝากไว้ด้วยครับอัลบั้ม3นี้ตั้งใจ
ค่ะ ค่ะ
ทำกันจริงๆละเอียดทุกขั้นตอนครับ
อือหือ
ค่ะแอบฝากอีกเพลงหนึ่งมีเพลงหนึ่งพี่เบียร์ร้องไห้ไม่หยุดไม่สามารถเล่นสดได้
จัดไปค่ะ
เออ
ไปหา
จัดไป
ใช่หาฟังได้นะคะ
ฟังกันนะคะ ชื่อ ชดใช้กรรม
ว้าว
ชดใช้กรรมมี MV เราด้วยนะคะเป็น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพลงแรกเลย
ดราม่าด้วยเนี่ย
เป็นเพลงเป็นเพลงที่ไม่มีทางได้แบบได้ฟังเล่นสดเพราะว่าพี่เบียร์เล่นไม่ได้
ใช่ค่ะ
อือฮะแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีแบบว่าโปรเจกต์พิเศษพิเศษอะไรมาพวกให้พวกเราได้เซอร์ไพรส์อีกไหมอะคะมี plan ไว้บ้างหรือยังเออ มีไหมคะ
ก็มีเพลง
<laughs> หัวเราะหัวเราะแปลว่า
มี มีเพลงแค่ยิ้มเนี่ยปุ๋ยร้องนำแล้วเดี๋ยวจะมีเพลงที่ลูกตาลร้องนำยังอุบไว้
อ่าฮะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก่อน
งั้นมาอีกนะ
อุบไว้ก่อน
งั้นมาอีกนะมาอีกนะได้ได้
ได้ไหมคะ
<laughs> แล้วก็สามารถติดตามได้ตามเวที festival นะคะเพราะว่าเล่นสดนี่แบบโอ้มากๆวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณทั้ง3ท่านนะคะทางพี่เบียร์ปกรณ์ด้วยค่ะขอบคุณลูกตาลแล้วก็ขอบคุณปุ๋ยด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณครั
ขอบคุณค่
ค่ะลาคุณผู้ฟังทาง
บ
ะ
Facebook Live เลยบา
บา
ย
ยขอบคุณนะคะ